เด็กๆจะชอบเรียนกับครูรัตดา แล้วก็ครูรัตดาเนี่ยก็จะมีเทคนิคการสอน
ค่ะ ค่ะ
ได้ความรู้เยอะมากค่ะ
สายอุปกรณ์ก็ครูนี่แหละ
I love ครูรัตดาค่ะ
อ่ามาเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ เรียนมากง่วงคุณผู้ชม วิธีการสอนแบบเก่าๆใช้ไม่ได้อีกต่อไป
พี่ลี
เฮ้ยนี่
คือพริก
คุณผู้ชมเราจะพามารู้จักกับจิตอาสาคนหนึ่งนะคะ มาสอนภาษาอังกฤษเป็นคุณป้าวัยเก๋า เก๋ามากถึงขนาดว่ายืนหนึ่งสอนไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย นี่เสียงรอดมาแล้ว เดี๋ยวเราไปหากันค่ะ ไป
I'm fine too. Nice to meet you. Nice to meet you too. It's a long time no see. นานแล้วไม่ได้พบกัน I miss you. I miss you a lot. ครูคิดถึงเธอนะ Hello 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 Hello, how do you do? Glad to see you. ช้างมันและตัวโตไม่เบาจมูกมันยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหาง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาจากโรงเรียนไหนคะ
มาจากโรงเรียนลุยกองข่าวค่ะ
โรงเรียนลุยกองข่าวค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ชั้นไหนลูกชั้นไหน
ชั้นสองค่ะอยู่
ชั้นสองนะอยู่ชั้นสองแล้วโอ้โห
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เหมือนเนี่ยพวกเด็กอนุบาลนะนะไอ้ไอ้พวกอนุบาลทั้งหลายถามเรียนชั้นไหนแทนที่จะบอกชั้นหนึ่งชั้นสองเรียนอยู่ชั้นล่างเรียนอยู่ชั้นบนแบบเดียวกันเลยเราต้อนรับพี่เขาปรบมือค่ะ
ใช่ชั้นสอง เย้ งงมากคือปกติตั้งแต่เกิดมาคือเรียนภาษาอังกฤษไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยครูคะทำไมมันต้องมี action อะไรขนาดนี้คะ
ต้องย้อนกลับย้อนกลับไปเมื่อปี สี่สองถึงสี่เจ็ด ที่ครูอยู่อเมริกานะครูเป็นโรบินฮูดนะครูเป็นโรบินฮูดแต่ว่า
ค่ะ
เขาให้ให้สิทธิเสรีภาพ
ค่ะ
โดยการให้ไปเรียนภาษาอังกฤษฟรี อ๋อครูได้ไปนั่งเรียนฟรีนะ
อ๋อ ค่ะ
ครูแค่ปริญญาตรีบ้านนอกไปเป็นด็อกตงด็อกเตอร์แล้วแล้วครูก็ไปแอบดูไอ้โรงเรียนที่เขาสอนเด็กเล็กอะ
ค่ะ
สอนแต่ละอย่างแต่ละเรื่องเขาจะมีอุปกรณ์การสอนทั้งนั้นเลยอะเพราะฉะนั้นครูกลับมาครูพอมีปัจจัยนะครูก็จะซื้ออุปกรณ์ครูไปที่ไหนไม่ได้เดินดูเสื้อผ้าหน้าผมอะไรทั้งสิ้น
อ๋อ ค่ะ
อุปกรณ์อันไหนสมควรเหมาะที่เราจะสอนเด็กเราก็เอามาให้เขาได้จับให้เขาได้สัมผัสอ่าอันไหนที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย
อืม ค่ะ
นะคะเราก็นำเข้าสู่บทเรียนด้วยเพลงสมัยเราเด็กๆอ่ะคือเพลง
ค่ะ one two three four five six seven five six seven
ในป่านั้นมีอะไรในป่านั้นมี
ยูนิคอร์นค่ะ
อะไรเนี่ยตัวอะไรไม่รู้
ยูนิคอร์นค่ะ
ยูนิคอร์นนะ
ใช่ค่ะครู
แล้วมันร้องยังไงอะยูนิคอร์นนี้ ไม่ใช่
จริง
มันเป็นเหมือนอ่ะ ราคานะร่วมใจต้านภัยยาเสพติดไอ้หนูจะเป็นต้นกล้าต้องปราบยาเสพติดหนูจะพิชิต
อ่ะ สวัสดีค่ะผอ.ค่ะ
ค่ะ
ผอ.ค่ะวันนี้คือมาดูจิตอาสาที่มาสอนภาษาอังกฤษเป็นคุณครูที่โอ้โหอายุเยอะมากรู้สึกยังไงคะที่แบบว่าได้มีจิตอาสาเข้ามาสอนภาษาอังกฤษน้องๆในโรงเรียนค่ะผอ.
ค่ะ คุณครูรัตดาแสงเงินอ่อนนะคะ คุณครูผู้ทรงคุณค่า
ค่ะ
ท่านเป็นจิตอาสานะคะมาช่วยสอนวิชาภาษาอังกฤษให้กับนักเรียนของโรงเรียนชลประทานอนุเคราะห์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจำได้เนี่ยน่าจะประมาณสิบกว่าปีแล้วนะคะ
ค่ะ
เด็กๆจะชอบเรียนกับครูรัตดา แล้วก็ครูรัตดาเนี่ยก็จะมีเทคนิคการสอน
ค่ะ ค่ะ
มีสื่อการสอน มีเพลง มีเกม
ค่ะ
แกก็จะทำให้นักเรียนสนุกสนานแล้วก็รักวิชาภาษาอังกฤษ และนอกจากการสอนของคุณครูรัตดาที่สอนภาษาอังกฤษแล้วเนี่ย ท่านยังถ่ายทอดประสบการณ์
ค่ะ
ทัศนคติ แล้วก็ในเรื่องของคุณงามความดีที่อยากให้เกิดขึ้นกับเด็ก เป็นอีกแนวหนึ่งค่ะที่ที่ช่วยเสริม
พี่ ค่ะ
ช่วยเสริมแล้วก็ช่วยคุณครูประจำวิชาที่จะให้เด็กได้เจอประสบการณ์ ให้เด็กได้เจอคุณครูที่สามารถพูดแล้วก็สื่อสาร อันนี้ถือว่าเป็นการเพิ่มพูนทักษะให้เด็กด้วยนะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะผอ.ค่ะ
จ้ะ ค่ะค่ะ
เรียนกับครูรัตดาเป็นไงบ้าง
สนุก
เหรอแล้วลองพูดเป็นภาษาอังกฤษเวลาเรียนกับครูรัตดาเขาสอนอะไรบ้างไหนลองบอกพี่หน่อย
สอนเพลง Elephant
Elephant เนาะ Elephant แปลว่าอะไร
ช้าง
ช้างส่วนด้านนี้นะจ๊ะเรียนอะไรไปกับครูรัตดา
เรียนเอ่อเรียนเต้นค่ะครูครูให้เต้นเกี่ยวกับเรื่องสัตว์
เรียนเต้น อ่าฮะ
อะไรแบบนี้
เออแล้วหนูรู้สึกไงเต้นแล้วเป็นไง
รู้สึกแบบเหมือนผ่อนคลายทำครูทำให้เราไม่เขินอายอะไรให้กล้าแสดงออกค่ะ
เออ เออกลั่นมาจากใจเพื่อนอยากบอกอะไรกับครูรัตดา
ก็หนูรักครูระดาค่ะ
อืมนี่เป็นสิ่งที่อยากบอก
I love ครูระดาค่ะ
อ่ามาเป็นภาษาอังกฤษจ้ะอ่ะ
หนูรักครูระดานะคะ แล้วก็อยากให้ครูระดามาสอนบ่อยๆ
เออนี่หนูเรียนกับครูรัตดามากี่ครั้งแล้วคะ
หลายครั้งแล้วค่ะ
เออแล้วเรียนแล้วเป็นยังไงลูก
สนุกค่ะ ได้ความรู้เยอะมากค่ะ ชอบเต้นและร้องเพลงค่ะ
เออแล้วอยากบอกอะไรครูรัตดาบ้างพี่แอบถามนิดนึง
ขอบคุณครูระดาที่มาสอนค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
คือคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ หลังจากเต้นเดินสอนเป็นผู้ช่วยสอนก็แล้วเห็นครูรัตดาเขายังแรงไม่ตกจริงๆคุณผู้ชมก็เลยต้องมาคุยสักหน่อยว่าเหนื่อยไหมคะครูคะ
ค่ะ ไม่เหนื่อยหนูเพราะว่าครูเป็นนักกีฬา
ค่ะ
ครูสตาร์ทการออกกำลังกายวิ่งตั้งแต่ปี สองพันห้า ร้อยสามสิบห้าแล้วก็อาหารการกินครูก็ไม่กระแดะฝรั่งนะ
ค่ะ
เออครูจะหนักไปทุกน้ำพริกปลาทู
ค่ะ
อ่าผักทุกชนิดเอามาสอนเด็กแล้วเราก็รับประทานนะคะแล้วก็นอนเป็นเวลา
ค่ะ
บางทีสี่ทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยหลับแล้วตีห้าต้องตื่น
เห็นครูสอนเนี่ยวันนี้อย่างวันนี้ค่ะ สอนที่โรงเรียนน้องๆเนี่ยมาสอนทุกวันไหมครู คะ
โนโนโนสอนเฉพาะวันอังคาร
อ๋อมาวันอังคาร
ชั่วโมงเดียว
อืมเหนื่อยไหมคะครูแบบสอน
ไม่เหนื่อยนะเนี่ยเห็นไหมสอนเมื่อกี้สอนเป็นไงแล้วเต็มที่
แล้วมันเต็มที่มากอะครู
มันต้องอย่างนั้นมันต้องใส่ใจเข้าไปทุกอย่างเลยเด็กเขาก็จะกระตือรือร้นกับเรา
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่เรียนให้ทราบอยู่อเมริกาก็แอบไปดูเขา
ค่ะ
เขามีอุปกรณ์เนาะ
อืม
มาบ้านเราโอ้โหวาดมโนภาพ
ค่ะ
เด็กไม่ได้รู้เรื่องเลย
ค่ะ
ต้องให้เขารู้จักให้เขาสัมผัส
ค่ะ
และโดยเฉพาะภาษาอังกฤษเนี่ยครูว่าใส่เพลงให้เขาก็จะจำจำแม่นเนาะ
ค่ะ
และอย่าไปเน้นเรื่องเฮ้ยท่องก็จะท่องไม่ได้ตีนี่ไม่เอาไม่เอานะคะ
อืม
ให้เขาเหมือนกับเด็กหัดพูดอ่ะ
ค่ะ
ให้พูดให้ได้ก่อน
ค่ะ
อย่างเช่นบางอย่างตัวเลขเนี่ยใส่เพลง one two three four เด็กมันจะจำง่ายกว่า
ค่ะ ค่ะ
ยังโบราณโบราณอยู่เลย
อ๋อ นี่เขียนเอง
เขียนเองเขียนเอง
ค่ะ อ๋อมีผลไม้แกงผลไม้
เนี่ย เป็นสิบสิบปีแล้วยังเป็นอย่างนี้อยู่เลย
ก็คืออันเนี้ยเป็นสื่อการสอนคุณผู้ชมที่ครูเขาเตรียมไว้ให้กับน้อง
ใช่ ใช่ใช่ไอ้ยังไม่หมดนะเมื่อกี้
ๆ นี่ไง สายอุปกรณ์ก็ครูนี่แหละ
นี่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 เมื่อกี้ body ใช่ไหม
ค่ะ
ข้างในยังไม่มีเลยอะไรเนี่ย
heart
heart หัวใจครูก็เล่นอย่างนี้
อ่ะ
รับให้ดีนะคะเอาหัวใจ
ว้ายว้ายว้ายล่วงล่วงล่วง
ยกให้น้องเอาไปเลยชมตรู ยกให้น้องเอาไปเลยชมตรู เราต้องมีลูกเล่นอย่างนี้อ่ะว่าไป
อ่า นี่แหละ
ลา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 
แล้วคือนอกจากสอนน้องๆครูค่ะ ก็ยังมีสอน
โรงเรียนผู้สูงอายุองค์การบริหาร
สอนสว
สอนสว
เป็นคนสูงวัย
เราเริ่มจากพอดีครูไปอบรมแอโรบิกอายุเกือบหกสิบอ่ะ
ค่ะ
มีใบ certificate เป็นผู้นำได้อ่ะ
ค่ะ
ครูก็มานำพวกสวเพื่อนๆครูกลางทุ่งนา
ค่ะ
เวทีอยู่กลางทุ่งนา
ค่ะ
คือเราเริ่มสมาชิกจาก ยี่สิบ คนก่อน
ค่ะ
ครูก็นำนักเรียนที่เราขึ้นเวทีจากแอโรบิกมาเป็นนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุ
ค่ะ ค่ะ
ที่อบตพยอม
อืม
ครูก็เป็นผอ แต่งตั้งเองอ่ะ
ความสุขของครูในการที่สอน
โอ้โห happy มากเลยพอมาเด็กเราเป็นเด็กละ
ค่ะ
เดี๋ยวไปอยู่กับผู้ใหญ่เดี๋ยวดูครูสอนเรียนผู้สูงอายุนะ
ค่ะ
เอ่อจากเจ็ดสิบก็เหลือเหมือนเด็กๆอ่ะแล้วก็สไตล์คล้ายๆกัน
อืม ค่ะ
แล้วมีอะไรก็จะมาเมาส์สู่กันฟังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วครูยังมีของกศนวังน้อย
ค่ะ
หรือราชภัฏพระนครศรีอยุธยาครูกันนะคะ
ค่ะ
ว่ามีอะไรก็จะมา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 ร่วมกัน
อืมค่ะ
มาร่วมกัน
ครูเคยถามแบบ feedback ไหมคะว่าแบบว่าน้องๆที่เขาแบบเหมือนกลับมาแล้วเขารู้สึกว่าอุ้ยภาษาอังกฤษเขาดีขึ้น
เด็กที่จบจากนี่ไปเข้าธรรมศาสตร์ อาจารย์ธรรมศาสตร์ถามว่าเฮ้ยทำไมเธอภาษาอังกฤษนี่นั่นเธอดี ผมมีอาจารย์รัตดาอ่าที่ท่านเกษียณแล้วท่านมาสอนให้
โอ้ยมันภูมิใจใช่ไหมคะ
เป็นสิ่งที่ครู happy ดีใจที่สุด
อืม
เงินไม่สำคัญ
อืม
ครูระดาเนี่ยเงินไม่สำคัญ
ค่ะ
อืม
สำคัญที่ว่าได้สร้างคนรุ่นใหม่ๆออกไป
ใช่แล้วไปไหนเจอเด็กเอ้าครูเคยสอนเธอเมื่อไหร่ summer นะก่อนเนี่ยครูเปิดสอนภาษาอังกฤษ
ค่ะ
พ่อแม่ทำงานลูกจากจากจังหวัดมาหาพ่อแม่เพราะที่นี่มันจะเป็นอพาร์ตเมนต์มันจะมีโรงงานเยอะ
ค่ะ ค่ะ
สองร้อยกว่าคนมาเรียนที่อบตพยอม
ค่ะ
ไม่ได้เก็บเงินสักบาทเดียวซัมเมอร์เธอไม่ต้องไปไหนโอ้โหไปทั่วประเทศขอนแก่นก็มาทางใต้ก็มาเขามาหาพ่อแม่เขา
อืม ค่ะ
แล้วมาได้ภาษาอังกฤษจากครูค่ะ
ครูคะอย่างอย่างบางคนเนี่ยอยากให้ครูฝากนิดนึงสำหรับคนที่อาจจะพื้นฐานภาษาอังกฤษยังไม่แน่นอยากจะเรียนภาษาอังกฤษครูคะอยากให้ครูฝากถึงข้อแนะนำให้เขาสักนิดนึงว่าอยากจะเริ่มต้นเรียนภาษาอังกฤษจะทำให้พูดได้อ่านเป็นอย่างเงี้ยค่ะครูจะ
อ่านหนังสือมันจะมีคู่มือเล่มๆเล็กๆอ่ะเป็นประโยคเลยครูก็ยังใช้อย่างนั้นนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้ววิธีการท่องศัพท์ B O K book B O K book ไม่จำกระดาษเปล่ามาเขียน
อ่า
B O K book หนังสือ B O K สิบครั้งจำได้เลย
อ๋อ
อืมแล้วต้องกล้าพูดกระจกมีขอโทษนะก่อนที่ครูจะมาครูต้อง present ครูกับกระจกก่อน
อ๋อ
ครูครูจะวางผ้าไหนและสอนแม้กระทั่งการเข้ายืนหน้าชั้นเธอต้องยืนกลางนะยืนกลางห้องเธออย่าเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนะเด็กนั่งอยู่โต๊ะหน้าเธออย่าไปใกล้เด็กน้ำลายเธอไปหาเด็กนะและไอเด็กโต๊ะหน้ามันก็แหงนอย่างเงี้ย
ค่ะ <chuckles> อ่า
อ่าห้างลวกแค่แก่เก่าครูสอนวิธีการเข้าสังคมเด็กด้วย
ค่ะคือวันนี้ได้มาเห็นครูคือทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับไม่ได้สอนแค่ภาษาอังกฤษหรอกทำทุกอย่างที่จะสอน
อืม อืมภาษาไทย การเข้าสังคมนั่งโต๊ะ
เรียกว่าสอนองค์รวมแล้วกันสอนทุกอย่างเป็นวิชาทุกอย่างที่ใส่ใจแล้วก็ใส่ความรู้เข้าไปแล้วเราได้เห็นเลยว่าครูเนี่ยเป็นคนที่มีจิตวิญญาณของครูอย่างแท้จริงคือครูผู้ให้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้ขอบคุณครูระดานะคะ
ถูกต้อง อืมถูกต้อง ใช่ ค่ะค่ะโอเคค่ะมีอะไรคุณรับใช้คุณยินดีนะคะค่ะขอบพระคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ ชมลุยกองข่าวทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วยคุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลือทุกที่เลยจ้า